เอาก็สบายดีพ่อแม่พี่น้อง
สบายดีพ่อแม่พี่น้อง
มื้อนี้ก็ นี่แกงเห็ดละโงกพี่น้องเอ้ย
แกงเห็ดละโงกเนาะโอ้เมนูแซ่บ โอ้
เสี่ยวเพิ่นแกงให้กินมื้อนี้
เออ
นี่
มามามากินน้ำกัน
นี่
ชิมดูนี่
ต้นนี่
ไปเก็บมาใหม่ๆพี่น้อง
เก็บแถวไหนเก็บแถวไหน
ตลาด
เก็บอยู่ตลาดได้อะ
เก็บอยู่ตลาด ตลาดใหญ่ตลาดถาโพไปได้เนาะ
ไก่แต่เนาะ เราไปดูมัน
อืม
หมูมีข้าวเด้อพี่น้องเด้อกินแบบแกงมันโดยเฉพาะเลย
อืมมันไม่ใส่ข้าวแล้ว อืมเอาบอกเขา
มีบ่เอามาเร็วหน่อยนึง
นี่แหละ
ใส่ลูกหลานจะพูดตอนมันลูก
ตอนมันจะเอาเลยนะ ตอนมัน
เพิ่นเป่าเข้าก่อน เฮ็ดละโงกพี่น้องเลย
มันดูหน่อยหนึ่ง
จานจะเข้าอีก ลูกเราสูงเลยนะแม่มัน
อืมให้แม่มั้ง
โอ้สดตัวนั้นฮ้อนเนี่ย
กินกันเลยนะ
ยังฮ้อนอยู่พี่น้องเลย
เดี๋ยวเขาได้จะทำอะไร
อืม
กินดิบกินขืนกินรส
เฮ้ยละโงก
ต้องกินเบียร์
ตะลึดตะลึดอยู่ ก็ขายเท่าไหร่
เบียร์
โลนึงอ่ะ
โลแปดสิบพี่น้อง
โลแปดสิบพี่น้องเอ้ย
เกือบซ้ำชิ้นงัวเนาะชิ้นงัวมันบอกแปดสิบบอกเก้าสิบ
เก้าสิบสี่งัว
อืม
มีปีละเทือได้เด็กกินเลยเหรอ
ปีละเทื่อปีละเทื่อได้กินเฮ็ดเนี่ย
อื่นเนาะ
ชิ้นเฮ็ด
มีละเรืออะไร
แม่นชิ้นงัวเลย ยากจังไดก็ได้กิน
อันนี้โอ้ยปีละเถื่อ
เพื่อจะได้กินโอ้ยากเลยเนาะ
แกงเฮาแกงไก่น้ำ ยะนางพี่น้อง ผักอีตูแน่ แล้วก็
ผัก ผักย่างผักสมเนี่ย
มันก็ ลืมเลยผักติ้ว
ผักติ้วติ้วส้ม
ผักติ้ว
เข้ากันนั่นแหละพี่น้อง สูตรแกงเฮ็ดนั่นแหละ
โคไทยเวียงเขาเจ้าแกงน้ำใสได
อืม
ไทยเวียงแกงน้ำใสแกงบ่ได้ใส่ เขาเจ้าบ่ใส่อัน เขาเจ้าบ่ใส่ได้ผักติ้วนะ
หัวหน้าโจ้เพิ่นบ่เข้านำเพิ่นว่า
เพิ่นบ่กินเพิ่นย่านเบื่อ
ญาติเบื่อเฮ็ด เพิ่นเวียงบ่กินเฮ็ดบ่แม่นแนวนั้นเด้อน้องว่าหยอกเพิ่นซื่อๆเด้อ เพิ่นบ่กิน
อะไรวะ จะโอนงานเดียวเดียว
เก็บขายไปสิบตัวหามาทอง
ต้องต้องไปแหลงหน่อยหนึ่งพี่น้องโอ้ข้อขักเลย
ดอกง่ายเลย
เพื่อนเพื่อนเขาอยู่แล้วลงมาในเด้อ
เฮาแกงเขาต้องเน้นปลาแดกเด้อพี่น้อง
เดียเด็ก
แต่เป็นเรือ
แซ่บ เผ็ดๆหน่อยหนึ่งเนาะ
ใหญ่เรือเรือลายลามคือต้นไม้แล้วมีเป็นแก้มเป็นแบบตาม
แม่น อ๋อ
อื
เอาใส่เอามันเอาลงได้เลย
ม ดอกมันอะไรแบบ เลือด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 อยู่ในปากเลย
ยังฮ้อนอยู่
เขาจะของมันใหญ่ๆสองโลเลย
โอ้คักเลย
เอาเครื่องย่างเจอ
ตะเลือดตะเลือดอยู่ยำกินเลย
อืม
วางเหนือ
ดอกมันยังกักเลือดเลือดเลือดในปากเลยคัก
นี่ผักติวนี่
ยังไม่ได้หลอกเพื่อนหลอกซานดิ
ผักติวนี่
โทรหาอยู่เจ้าของเพื่อนเลย
ผักติวกับส้มล่มก็ได้ส้มล่มกับเขา
บอกเขาว่าเบิ่งเพื่อนใหม่แน่ว่ะ เป็นทางเขามาอยู่
ยังเกาะ
ขนาดพวกเราไม่อยู่แล้วยังบอกไว้ใจเรายังบอกเขาไป
ส้มล่มเนี่ย
แปลว่าหยังเฮ้ย
เที่ยวจอบให้จักปีเลย
เอาใบส้มล่มมา
สามเดือน
เพียงใบสมลม
แกงเทเฮ็ดนี่
เราแพงเขาได้ เจ้าของเฮือนน่ะ เขานำจำปาแกงให้กินโลด
ส้มคือกันกับคือกันบักติว
อืม
อยู่โทรหาตลอด
อ๋อบ่ฮู้
อืม บอกใบส้มลมเป็นเครือเลย
เราอยากให้เขาออก
อันนี้ไข่มันพี่น้อง
เราอ้อยเอาเขาอยู่อยู่
มากเลยบ่สู่ของบ้านเขาเลย
เขาไปอยู่
เลยน้อย
มันบอก
เออคุ้มแบบ บ่นัว
ขาตัว กินก็กินตัวร้อนๆเด้อพี่น้องเด้อ
ของบ้านเฮามันน้อย
สู่ธรรมศาสตร์เห็นบอกเป็นดัง เห็นบอกเขาไปเจอเป็นดังเห็นเลย
เริ่มเริ่มเบิ่งออกแล้วได้
อืม
เกี่ยวกับคนก็ทำงาน
ว่าผมว่ากินเป็นเคยอยู่แบบ
บรรยากาศบริคักเนาะ แบบเย็นพี่น้องมื้อนี้ ลม
หากินยากเด้อเมนูแบบนี้เด้อ
ไปเมื่อนอนเปิดห่านได้บัดนี้
อืม
หากินยากได้เมนูแบบนี้
ฮัลโหล
เดี๋ยวที่แน่มึงหล่อมาจะ ซื้อบ่
แม่นแหละ
อ๋อซ้ำซ้ำซ้ำซีนงัวต้นหนึ่งอันนี้
อันบ่เด้อเพราะว่าเฮาก็บ่ได้อยู่เฮือนเด้อ
ราคามันก็บ่ธรรมดาเลยเนี่ยนะ
อืม
เฮ้ยลูกจะอยากกินน้ำ
อืม
บ่มีเบอร์มีแต่เฟซ
ผักอีตู ผักติ้ว
ยับออกนี่ บุญไผเนาะ โอ
อ้
แม่ใส่บ่
ื
ทุกแล้วบ่จ๊ะ
ม
อืมตั้งตั้งแจกมืออื่นบ่เฮาบ่ได้ฮู้ได้หั่นน่ะ
จะนอนมาหาเด้อ
อืม
กินแต่ทุกก่อน
อืมโดยโดยเฮาสิบอกเพิ่นมื้อใดก็มื้ออื่นบ่เอื้อย โอ้โดยโดย โดยขอบใจ
ถ้ามีเสียงรบกวนขออภัยเด้อพี่น้องเด้อ
อืม
มีแต่
คนหลายพี่น้อง
คนหลาย มีแต่บรรดาเจ๊เพิ่น
ได้
ร่วมธุรกิจ
อืม
สนับสนุนสนับสนุนโดยเจหนู
อืม
อืม
ตั้งให้จำถนนด้วยเจ๊หนู
สนับสนุนโดยเจหนูแกงโดยเจหลา
อีแม่
ครับพี่นูนเจ๊หนูไงเส้ง
ยัง ดี
แกงโดยเจ๊ละ นะ
ไรเนโน โอ้น่ะนะขวบขวบนะ
เงินแล้วสิออกไปจากผู้ดีเลย
อื
แล้วสิโอนยังเราเรามา
ม
เป็นอะไร
โอ้เขาไปทะเล
คักเออ
อย่ามาเรามาเฮือน
ไม่ได้กินแต่ปกายนี่โห
เพราะว่า แนวเฮ็ดเนาะ
โอ้ยกินทอดไอ้น้ำเงินก็ได้ไปมา
ต้นเฮ็ดละโงก เฮ็ดพี่น้องทั้งเพชรทั้งฮ้อน
เดี๋ยว
มาแกงเห็ด
นั่นนี่นะ
กินนั่นแหละ เห็ดอะไร
มาไหม
จะมาเฮือนอีก
มาแต่ไปเสียเออ นาค่ำพวกแถลงข่าว
ทำแจวให้
อืม
โอ้ยฉีกไป
เดี๋ยวจะออกไปหน้ามัน
บ่แล้วจะไปเฮือนอีนี้เด้
นี่
สดน้ำเด้อ
เอาไปเลย
สดน้ำใส่เนาะต้อง
คือว่าตั้งไว้นี่
สดน้ำใส่น้ำ
มันพาตัวมัน
ข้าง
อืม ใบตองตาใบตอง
แล้วก็เขาประกันภัย
ประกันประกันคุยกัน
อืม
เขามาเก็บประกันภัย
กินหมดได้พี่น้องทั้งผักทั้งหยังเลยที่ใส่มาผักอีตู้ผักหยังก็กินหมด
ถามมึงเด้อ อันบริข่าว
ทั้งส้ม
อยากลอกแหลกยัก
เออเออไปอยู่ก่อนสถานไปปิด
อืม
ได้พันบ่
อืม
บ่ต้องทุบบ่หนู
อืม เฮ็ดจังหันก็ให้ได้เด้อ อย่าเราเพิ่นมาเก็บเพชรจังหันมันจะ
โอ้ยยิบยิบยิบ
อืม
หมอประกันภัย
เก้าพัน
เพชรเลย
เฮ็ด
ว้าวเด้อ
ไอ้อามาได้
อืมเสี่ยวเห็ด คักเนาะเสี่ยว
ไปปะ
เผ็ดฮ้อน
แต่ค่านุ่มให้ว่า
คักพี่น้อง
นิ้วก็ได้มา
เอาเดา
บริข่าวประกันภัยดี
เขา
บอก
อยู่กับเขาเขาไปอยู่น้ำหลุมนั่นน่ะ แม่มาจะอยู่ประเทศลาว
จะเป็นยังไง
อยู่เขาตาย
เออเข้าว่า
อืม
ผูกคอตาย
มันเกมได้
มันอยากมันอยาก
บ่แม่นมันก็โทรมาอยู่มันว่าอุกใจพอไปทางแม่ไปทาง
อืม
อืม เออ แม่ก็บ่อยากไปเป็นเพียงบ่ไปไปอยู่น้ำผัว
อ่า
มองแต่เงิน
อืม
เอาจุ่มมา
หมดพี่น้องเลย
พอดีบดห่าง
เอามา
แม่เอ้ยเฮารู้อุกใจมันยังว่า
พอดีเบิดเนาะ
อืม
ตายมันก็กินเหล้า
อืมคักอะไร
เบียร์ได้เนาะเพื่อที่เขาเอื้อนแมันบอก
เมื่อตะกินพี่น้องมันแซ่บหลายจนบ่ได้เว้าเลยเนาะ
คือยังน้อยๆหนึ่งนะบอก
ที่แปดปี
บ่ได้เว้าเลยพี่น้อง
แซ่บบ่เลย
ไปขานุ่ม
ไปบ่ลูก ไปบ่ ลุงสลิปอยู่บ่
อืม
ไปบ่ได้ไปเลยค่ะ
ดูพี่น้องบัดนี้
ลายบ่ไปดอก อาเจ้าคานม
อย่าไป
คำสุดท้ายบ่
อ่ะ
นะ
ล่าพี่ล่าน้องนะ
อืม อืม
เอาคลิปนี้ก็จะได้ชุดๆลงกันเนาะพี่น้องเนาะ
อืม
ถ้าผู้ใดเขาเบิ่งก็อย่าลืม
กดไลค์เนาะกดแชร์ให้พวกเรานะ
กดไลค์ แชร์
ติดตามคลิปต่อๆไปพวกเรา
ติดตามคลิปต่อไป บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
สบายดีทุกคนพบกันคลิปใหม่เลยเด้อ